สวัสดีครับทุกคน ผมกลับมาแล้วครับทุกคน ไอ โอเค กราบสวัสดีเป็นทางการสำหรับ ทุกทุกท่าน มนุษย์ชาวไทยชาวต่างชาติชาวต่างดาวทุกท่านทุกเผ่าทุกเชื้อสายนะครับ เหนื่อยครับ เวลาเจอคนดื้อเราจะเหนื่อยมาก คนบางคน ต้องการ อะไรที่มัน ไม่จริงแล้วรู้สึกดีอ่ะมันก็มีแต่ผมผมเป็นประเภทไม่จริงแล้วไม่พูดนะ มีคนลูกค้าดูดวงครับ ไม่เปลี่ยนความคิดไม่เปลี่ยนนิสัยครับผมก็บอกว่า มันไม่มีทางดีขึ้นหรอก เขาก็ตอบว่าไม่เห็นจะแม่นมึนอะไรก็แหงอยู่แล้วล่ะ <laughs> มันจะไปแม่นได้ไงในเมื่อต่อต้าน ก่อนที่คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คุณต้องเรียนรู้ธรรมชาติของสิ่งนั้นนะครับต้องเรียนรู้ถึงมันนะครับเมื่อคุณเข้าใจแล้วก็ถึงจะทำมันได้อย่าง มีความสุขหรือไม่ก็ จำใจต้องทำก็ต้องทำเพราะเพื่อเหตุผลสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่การเรียนรู้ธรรมชาตินะครับมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะ คนเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจนะครับ หรือจะเรียกว่ามนุษย์ก็ได้มนุษย์กลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจก็จะต่อต้าน ไม่งั้นก็จะเกลียดไปเลยนะครับ ลูกค้าสาวท่านนี้ผมก็บอกไปเลยว่าเขาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเออ มันดื้อไปหมดอะเบอร์โทรเบอร์โทรมันก็ดื้อ มันเป็นคนที่เครียด ผม <laughs> ผมบอกถามว่าคุณมีเวลาที่มันเป็นความสุขแบบยิ้มหัวเราะเต็มที่เต็มใจเต็มแบบเต็มปอดนี่มันมีคือช่วงไหนไหม หรือว่าช่วงนอนก็ยังเครียดอยู่ <laughs> อุ้ย จริงจังอะไรกับชีวิตครับอืมทุกอย่างมันเป็นสิ่งสมมุติอืมเราอะคือสิ่งสมมุติ สังขารที่เห็นอยู่ข้างนอกเนี่ยมันสมมุตินะครับ จริงๆเราคือดวงจิตนะครับเราไม่มีตัวตน เหมือนเป็นผีอะตายไปแล้วเป็นผีอะไม่มีตัวตนนั่นแหละ ตอนนี้ตอนนี้มีมีตัวตนอยู่ก็ยังไม่ใช่ผีเออประมาณนั้นนะครับ บางทีไม่ต้องเหนื่อยครับ ทำทีก็ไม่ต้องสู้นะครับกับชีวิตนะถ้าคุณเรียนรู้จนเข้าใจอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อย เหนื่อยบางทีมันเหนื่อยจากพลังข้างในไม่พอเหนื่อยจากข้างนอกไม่พอต้องเหนื่อยจากข้างในอีก เช่นกันครับ อาชีพผมที่ทำอยู่ ดูเหมือนสบาย แต่จริงๆผมเหนื่อยนะครับ เหนื่อยจากข้างใน ว่าจะเฟ้นคำพูดหรือทำยังไงให้ช่วยเหลือให้คนคนนั้นนะมีเขาหมดทุกข์ ให้เขามีปัญหาและปัญหาเขาหายไป ให้เขามีความสุข ถึงถ้าเขาไม่ร่วมมือ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ อย่างที่ผมเคยบอก บอกบ่อยด้วยว่าในที่สุดแล้วเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองว่า เป็นคนที่มีคุณค่านะครับ เราไม่ได้แย่ เราไม่ได้กระจอก มันเป็นคำพูดจากคนอื่นทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณเก็บมาใส่ใจ เก็บมาไว้ ฝังอยู่ในสมอง กับคนคนหนึ่งที่เขาชี้หน้าว่าคุณกระจอก เขาชี้หน้าว่าคุณแต่มันไร้ค่าอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นเพราะเราไร้ค่าหรือกระจอกหรอก มันเป็นเพราะมันอะตัวมันมันเห็น เห็นมันเห็นของมันอย่างนั้น แต่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ รักตัวเองให้มากๆ ถ้าคุณรักตัวเองเป็น รักตัวเองเป็น รักตัวเองมากๆ คุณจะรู้สึกเลยว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ไกลเลยนะครับ อ่ะ พูดมาก โอ้โห จะห้าทีแล้ว อ่ะ เปิดไพ่ ดูสถานการณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่เก้า กุม เอ้ย ไม่ใช่ มีนาดิ เก้าถึงสิบห้านะครับ อ่า ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิ่งดีๆก็เก็บไปเป็นประโยชน์ สิ่งไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์ รู้สึกว่า ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรับฟังก็ไม่ต้องไปรับฟังมัน ไม่ต้องไปเก็บ นะครับ การเกิดกันเป็นคนหรือเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็คือมาใช้กรรม ไม่มีใครอะสุขสบาย ทั้งชีวิต แล้วก็ไม่มีใครลำบากทั้งชีวิต นะครับ อยู่ที่ เราจะทำยังไง เราต้องรู้เป้าหมายตัวเองนะครับ นั่น เห็นไหม สิบดาบ หัวบรรเทาสี่ไม้เท้า แปดดาบเนี่ยเห็นไหม พูดถึงความเครียด ความเครียดก็มา ดูดิ ดาบ อื้อ มี ดี เอ็ม เพส นะ ถือว่าดี อ่า มี Emperor ด้วย เนี่ยถึงบอกว่าดูหนังต้องดูให้มันจบครับเห็นไหม ตอนจบ มีเหรียญด้วย ไพ่ใหญ่ The Emperor The Empress Judgment อ่า แปลง่ายๆว่ามันถึงวาระอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องจบสิ้นสุดลงกับมัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิบดาบแล้วเต็มแม็กแล้ว เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อไปสู่ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม เพื่ออะไรสักอย่างที่มันดีกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ดูไพ่ดาบทั้งสี่ใบแล้วไม่ใช่ดาบดีๆด้วยเนี่ย ไพ่ดาบไม่ดีด้วยมีไพ่ดาบที่ดีมีหนึ่งดาบไงชนะ แต่เหนื่อยโคตรๆหกดาบไงผ่อนคลายนะครับ คิงดาบนี่เครียดแล้วความเครียดแล้ว ดูแปดดาบเนี่ย มืดแปดด้านแล้วอืมสิบดาบเนี่ยจุกโดนเต็มหลังหลังแอ้แล้ว <laughs> ควีนดาบ ดื้อคือดื้อๆมึนๆลุยๆคือโดยโดย โดยธรรมชาติของคนที่เกิดวันเสาร์อะไม่ค่อยได้อะไรง่ายๆอะครับมันจะเจออะไรเจอความลำบากความยากเข็ญมันตั้งแต่เด็กแล้วอะ ตั้งแต่เพื่อ เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นอะไรเงี้ยมันก็เริ่มเริ่มที่จะลำบากแล้วเพราะว่าอะไรคนเกิดวันเสาร์ไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงส่วนใหญ่นะเออไม่ใช่เรื่องดวงเชื่อเชื่อการกระทำของตัวเองเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ดื้อแล้วก็ดื้อนะครับรักอิสระไม่ชอบอะไรอยู่ในกฎในเกณฑ์ในกรอบนะครับ มันไม่ได้เป็นทุกคนหรอกครับมันเป็นสถิตินะครับอ่ะมาดูของเรานะครับ Judgment สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น อะไรต่างๆที่มันคุณไม่ได้สนใจเลยมันนะหรือคุณเคยสนใจมันอยากให้มันมามันก็ไม่มาเนี่ย แต่ถึงเวลาคุณลืมไปแล้วไม่สนใจมันก็มานะครับ Judgment คือไพ่นะครับหนึ่งในสี่ใบที่เป็นไพ่เกี่ยวกับ อ่า ชะตาพลิกชะตาเปลี่ยนมันถึงวาระนะครับวาระแห่งกรรมนะครับจะกรรมดีหรือกรรมชั่วแค่นั้นเองนะครับอ่ามาดูเรื่องการงานมันมีสี่ไม้เท้านะครับสี่ไม้เท้าการงานดีมั่นคงอยู่นะครับขนลุกขนลุกทำไม อ่ะขออนุญาตเปิดดวงแล้วนะครับ นะครับ การงานสี่ไม้เท้าการงานมั่นคง คุณไปทำงานในสถานที่มั่นคง แต่ตัวคุณเองไม่ได้มั่นคงก็ได้นะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุก็ได้นะครับไพ่สิบดาบเนี่ยแปดดาบนี่ทำเองนะครับ ความเครียดอ่ะ ต้องมาดูว่าเนี่ยถึงมันจะไม่ใช่ไม้ไม้เท้ามันก็เป็นตัวแทนแสดงออกได้ว่าคุณจริงจังกับการใช้ชีวิตมากมากแทบทุกเรื่องทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องการทำมาหากินนะครับ มีเจ็ดเหรียญ พอไปได้นะครับ พอไปได้ไม่ถึงกับย่ำแย่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องงานนะครับ งานอ่ะมันดี แต่คุณไปเจองานที่มันยาก คุณคิดว่ามันหนัก คิดว่ามันยาก แต่ค่าแรงมันคุ้มไหมล่ะ ถ้าคุ้มก็ทำ ไม่คุ้ม คุณก็ต้องคิดมาไตร่ตรองแล้วครับว่า จะไปต่อหรือเลิกก่อน เออ นะครับ ข้อดีของคนวันเสาร์คือสู้ไม่ถอยนะครับ ดาบก็เหมือนกันครับ พูดไปก็เท่านั้นอะ มึนๆ เออ ฟัง รับฟัง ถ้าไม่โดนจริงๆจังๆอาจจะไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อ แต่ทำไมแล้วทำไมต้องโดนก่อนนะ ต้องรอให้มันโดนก่อนเนี่ยอ่ะ งานเงินนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่ได้ย่ำแย่อะไรนะครับ ไพ่ Emperor ไพ่ Empress ไพ่ Judgment เนี่ย ไพ่ใหญ่ให้โชคเรื่องการงานนะครับ แต่ที่แน่ๆ ถ้ามี Empress นั่นคือกูมีคุณคุณมีกินมีอยู่อุดมสมบูรณ์นะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ นอกจากคนเห็นภายนอกว่าดูลำบาก จริงๆไม่ลำบากทำตัวลำบากเอง อืม ใช่ <laughs> แปดดาบเนี่ย มันทำตัวมือแปดด้าน มันเก็บปัญหาเก็บทุกเรื่อง เก็บทุกอย่างสารพัดนะครับ จะเรื่องจริงเรื่องสมมุติอะไรอ่ะ เก็บหมดอ่ะ อืม เครียด เมื่อกี้ก็เพิ่งดู ดู ดูนิสัยดูความเป็นไปจากเบอร์โทรศัพท์อ่ะ ผมดูนะครับ เมื่อกี้ผู้หญิงเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์ ปิดท้าย หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ปิดท้ายเนี่ย บอกว่าเลขศูนย์มันฤตยูนะ เออ มันเจออะไรไม่คาดคิดนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ศูนย์เจ็ด จะทำให้คุณเป็นคนเครียด ทำให้คุณ ทุ่มเทไปแล้ว เหมือนทุ่มเทอะไรให้ความว่างเปล่า ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเนี่ย เป๊ะ มันชัด มันเป๊ะ มันใช่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ โรคมะเร็ง โรคเนื้องอกนะ อืม การเงินเสีย อ่า นั่นแหละครับ คนที่มีเลขแบบเนี้ย ยิ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย ไม่ใช่เจมส์บอนด์นะ ไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวง ไม่เชื่อเรื่องอะไร บางทีมันก็กลัวไปหมด มันเก็บไปหมดอ่ะ อืม ผมไม่ได้ดูดวงทักมั่วซั่ว ผมไม่ได้ดูแบบทัก ถ้าแรกๆก็เริ่มอ่ะ อาจจะมี แต่หลังไม่ครับ พอดูเป็นอาชีพแล้วคำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่นจริงๆ แล้วมันคือจะไปล้อเล่นกับชีวิตคนอื่น แต่บางทีก็เล่นได้ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ เพราะผมอยู่บนพื้นฐานของความสนุก เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเครียดนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรมีก็ปรึกษาเขาได้นะครับ คุณเครียดอะไรอ่ะ คุณกุ้มเรื่องอะไรก็พูดกันไปตรงๆเนี่ย คือข้อดีของคนวันเสาร์มันก็คือพูดตนพูดตรงชนแรง ไม่ได้แปลว่าคนเลวนะ อืม ไม่ได้แปลว่าคนเลวนะ อ่า ความรักไม่มีไพ่ อ่า มีไพ่ถ้วยใบเดียวคือสามถ้วยนะครับ อืม สามถ้วย ก็ยังปกติอยู่ ไม่ได้ลำบากลำบน ไม่ได้แย่อะไรนะครับ The Judgment เนี่ยมันคืออะไร สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้น เห็นไหมครับ เทวดาเป่าแตรให้มนุษย์ลุกขึ้นมาจากโลงมารับเวรรับกรรมซะ อ่า นะครับ ผมมองว่ามันจะมีอะไรบางอย่างจบ และสิ่งหนึ่งสิ่งอื่นสิ่งใหม่มันจะเกิดขึ้น คุณทำอะไรไว้ ถ้าเป็นเรื่องดีเรื่องดีจะกลับมาตอบแทน ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี กรรมไม่ดีมันก็จะกลับมาเล่นคุณ เออ เหมือนสู้กับชีวิตอะ เจอชีวิตสู้กลับอะ ก็ไปไม่เป็น <laughs> เออ นะครับ อุบัติเหตุแล้วสุขภาพเป็นอย่า เป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ บริจาคเลือด สร้างบุญสร้างทานกันเยอะๆครับ อืม เมื่อเช้าผมไม่ได้ใส่บาตร เพราะพระยังไม่มา ผมไปไพไวกับพระ <laughs> เออ นะครับ สร้างบุญสร้างทานอะไรกันเยอะๆนะครับ คืออ่านยากมาก ผมรู้สึกว่าผมอ่านไพ่นี่ยากมาก ยาก ผม เพราะมันมีพลังลบเยอะมากครับ ผมไม่ชอบสะสมพลังลบด้วย แล้วเนี่ยคือถ้าคุณไม่เปลี่ยนแนวคิดไม่เปลี่ยนวิธีคิดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับ มันเล่นคุณได้ทั้งนั้นน่ะ เนี่ยสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเล่นคุณได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย อืม ผมถึงเป็นห่วงว่า อืม ว่ารักตัวเองมากๆ อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงนะครับ อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจดจำนะครับ มันห้ามไม่ได้หรอก เออ แต่เตือนน่ะ จะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ แต่ว่ามันไม่มี มันไม่มีประโยชน์อ่ะ มันไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บความทุกข์ความเศร้าอะไรไว้ในใจอ่ะ บอกให้ครูไปเลย บอกครูไปเลยให้รู้จุดยืน ว่าเราเป็นคนยังไง ต้องการอะไรนะครับ เราไม่พูดแล้วเขาจะรู้ไหม อีกชาติไหนเขาจะรู้ล่ะ อ่า ถูกไหมนะครับ โดยภาพรวมคนวันเสาร์นะครับ ในช่วงวันที่เก้านี้ขึ้นไป เจ็ดวันของท่านนะครับ มันจะมีเรื่องแย่ๆเข้ามา แต่มันก็จะมีเรื่องดีๆ แบบเหมือนปาฏิหาริย์ เหมือนแบบคาดไม่ถึงเข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมสรุปแล้ว ถ้าคุณปรับแนว แนวคิด แนว แนววิธี แนวคิด และมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันจะดีขึ้นมันยังไปได้อยู่นะครับ เจ็ด Empress Emperor เนี่ยเป็นไพ่ใหญ่ที่สุดของผู้ชายและไพ่ที่ใหญ่ที่สุดของผู้หญิงนะครับ ยังบ่งบอกว่าบางทีมันอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนนะครับ คุณทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศ Emperor เนี่ยผมมีคนเคยจับได้แล้วก็เป็นทูตจริงๆก็มีครับ เป็นผู้หญิงนักศึกษามาดูตั้งแต่ยังไม่จบอะ จนเขา ไปเป็นนักการทูตอะ เพราะไพ่มันเป็นอย่างนั้น นะครับ นั่นคือการดูจากพื้นดวงนะ แต่สถานการณ์ปัจจุบันของท่านเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับ ว่าท่านจะจบเรื่องอะไรแบบไหน ท่านจะใช้วิธียอมหักไม่ยอมงอ หรือใช้วิธีที่ <coughs> ผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ แค่นั้น นะครับ บอกตามตรงว่ามึนมากเจอภัยมึนมากเมื่อกี้ก็ รู้สึกว่ามันไม่เปิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับสอบถามมานะครับสอบถามมานะครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหมือนกันนั่นน่ะสิเออมันแปลกไหมอะ การเงินนะเจ็ดเหรียญถือว่าใช้ได้การงานนะสี่ไม้เท้างานดีแต่ว่า ความคิดของคุณต่อทัศนคติต่องานที่คุณทำคุณคิดยังไงอ่านะครับ เรื่องความรักเรื่องความรักมีสามถ้วยอืมยังรักกันดีอยู่นะครับ ก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะที่เป็นทุกข์มีปัญหาและไม่ยอมบอกมีปัญหาและไม่พูด และต่างคนต่างไม่พูดแล้วมันจะรู้เรื่องกันไหมล่ะอ่านั่นแหละครับเรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกนะครับไมเกรนสายตาความดันไปถึงอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับตอนนี้ ในยุคเป็นในยุคอะไรที่เทคโนโลยีมันทันสมัยมากล้ำมาก แล้วก็เป็นยุคที่ธรรมชาตินะครับก็เล่นเล่นกับเยอะมากเป็นอะไรที่ ผู้คน ถ้าคุณขาด ศรัทธาในตัวเองขาดศรัทธาในสิ่งที่คุณเคารพบูชา อันตรายก็จะเข้ามาเล่นงานคุณได้ง่ายนะครับ ยกตัวอย่างอย่างโดนลูกหลงเนี่ยพลอยซวยไปอะไรเขาเนี่ยโดนฆาตกรรมโดยมันเยอะมากนะครับอ่ะเรื่องพวกนี้เป็นด้านลบเราไม่ต้องมาจำมันนะครับจำแต่ด้านดีจำแต่เรื่องดีๆเพราะทุกอย่างมันมีสองด้านแค่นั้นนะครับผิดถูก ขึ้นลงดีชั่ว ขาวดำอ่า รัก เกลียด มันอยู่แค่นี้มันมันต้องแลกทุกอย่างมันต้องแลกนะครับคุณแลกไปคุณก็จะได้กลับคืนมาเหมือนคุณซื้อข้าวมาแจ๊ะมาแกะซื้อข้าว บ้าไปแล้วอ่ะ แกงถุงละแกงเนี่ยแกงถุงละเจ็ดสิบบาทเนี่ยอืม ผมก็ยืนสะดุดีแล้วก็ อ่าแผ่เมตตาให้ร้านไป ไม่ <laughs> รู้จะขึ้นอะไรขึ้นไม่มีเหตุผลเออ รอบตัวมันแย่นะครับเพราะคนจิตตกกันเยอะนะครับจิตตกกันมากนะครับสถานการณ์มันก็เลยดูเลวร้ายจริงๆมันปกติหมดแหละไม่มีอะไรเลวร้ายเท่ากับความคิดเราหรอกนะครับ อ่ะขอบพระคุณที่ตามรับชมรับฟังนะครับอืมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีเทวดาประจำตัวของท่านช่วยดูแลคุ้มครองท่านนะครับ ให้ท่านปลอดภัยให้ท่านสุขภาพแข็งแรงให้ท่าน รอดพ้นจากอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลายทั้งแหล่นะครับขอให้ท่านเห็นทางสว่างในการใช้ชีวิตในทางที่ท่านจะไปนะครับ โอ้ยคลิปนี้ยาวเกินขนาดพูดไม่รู้เรื่องยังยาวเลย <laughs> ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหากมันมีประโยชน์หากท่าน สงสาร หมอดูตัวดำน้อยๆนี่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆเพื่อเกิดการให้มันเกิดการเปิดช่องการมองเห็นเยอะๆนะครับอ่ะ มีอะไรสงสัยสอบถามนะครับนี่มันบอกนะบอกเลยนะมันเป็นภาพรวมมันไม่ตรงทุกเรื่องหรอกมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่า มันก็ต้องมีสักนิดนึงฉิวๆก็ยังดี <laughs> อ่ะนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ามีปัญหาอะไรต้องการอยากทราบอะไรปรึกษาอะไรก็แสดงความคิดเห็นมานะครับ เอาภาพดีๆให้ท่านได้ดู พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ